ธาลัสซีเมียในปัจจุบันเนี่ยที่เราพบบ่อยเนี่ยมี 2 ชนิดแอลฟาธาลัสซีเมียเบต้าธาลัสซีเมีย ธาลัสซีเมียคือความผิดปกติของเม็ดเลือดแดงที่เกิดจากการที่มีเม็ดเลือดแดงขนาดเล็กแล้วก็แตกง่ายเลยทำให้เกิดคนไข้มีภาวะซีดตามมาโดยสาเหตุเกิดจากการที่คนไข้มีสารพันธุกรรมในร่างกายที่ผิดปกติอัตราการเกิดโรคธาลัสซีเมียเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 12,500 คนต่อปี ธาลัสซีเมียในปัจจุบันเนี่ยก็คือในประเทศไทยที่เราพบบ่อยเนี่ยมี 2 ชนิดก็คือชนิดแรกก็คือเป็นชนิดของแอลฟาธาลัสซีเมียกับชนิดที่ 2 เป็นของเบต้าธาลัสซีเมียในกรณีที่เกิดเป็นของโรคแอลฟาธาลัสซีเมียเกิดสาเหตุเกิดจากการที่มีความผิดปกติของยีนทั้งหมด 4 ตำแหน่งในกรณีถ้าเกิดคนไข้ที่มีความผิดปกติของยีนประมาณ 1-2 ตำแหน่งในกลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้คนไข้เป็นพาหะธาลัสซีเมียโดยที่คนไข้ไม่ได้มีอาการผิดปกติหรือแสดงอาการอะไรแต่ในกรณีที่คนไข้มียีนของแอลฟาธาลัสซีเมียผิดปกติ 3 ตำแหน่งหรือ 4 ตำแหน่งในกลุ่มคนไข้เหล่านี้จะเรียกว่าเป็นโรคธาลัสซีเมียสายแอลฟาโดยส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะเรียกว่าเป็นโรคธาลัสซีเมียแล้วก็มีแสดงอาการของโรคธาลัสซีเมียตามมาซึ่งอาการก็คือขึ้นอยู่กับความรุนแรงของจำนวนของยีนที่ผิดปกติสำหรับอันที่ 2 ก็คือสายเบต้านะคะก็คือถ้าเกิดในกรณีที่เป็นสายของเบต้าจะเกี่ยวข้องกับการยีนที่ควบคุมการสร้างเนี่ยทั้งหมด 2 ตำแหน่งนะคะในกรณีที่เกิดมีความผิดปกติ 1 ตำแหน่งเราก็จะเรียกว่าคนไข้เป็นพาหะธาลัสซีเมียสายเบต้า ถ้ามีความผิดปกติของยีน 2 ตำแหน่งเราก็จะเรียกว่าคนไข้มีความผิดปกติของ โรคธาลัสซีเมียสายเบต้าค่ะ เรื่องความรุนแรงของระดับโรคธาลัสซีเมียนะคะก็คือขึ้นอยู่กับ 1 ตำแหน่งยีนที่ผิดปกติมีกี่ตำแหน่งนะคะกับอันที่ 2เป็นชนิดไหนในกรณีถ้าเกิดคนไข้เป็นเพียงแค่พาหะธาลัสซีเมียคนไข้จะไม่มีความผิดปกติไม่มีอาการแต่เพียงแค่เวลาไป check up สุขภาพร่างกายจะพบว่ามีเม็ดเลือดแดงขนาดเล็กหรือว่ามีภาวะซีดเล็กน้อยแต่ในกรณีคนไข้ที่เป็นโรคธาลัสซีเมียถ้าเกิดมีความผิดปกติของยีนหลายตำแหน่งคนไข้ก็จะแสดงความรุนแรงที่เป็นโรคที่มากขึ้นในกรณีถ้าเกิดเป็นอาการที่รุนแรงเยอะคนไข้ก็มักจะต้องเติมเลือดตั้งแต่ยังเด็กหรือในกรณีที่รุนแรงมากทารกอาจจะเสียชีวิตหลังแรกคลอดหรือเสียชีวิตในครรภ์ได้แต่สำหรับในกรณีที่รุนแรงปานกลางคนไข้ก็อาจจะเติมเลือดเฉพาะในช่วงเวลาที่คนไข้มีการเจ็บป่วยหรือการมีไข้นะคะคือจำเป็นต้องได้รับการเติมเลือดในช่วงเวลานั้น การรักษานะคะในคนไข้ที่เป็นพาหะธาลัสซีเมียไม่จำเป็นต้องได้รับการรักษานะคะเพียงแค่ในอนาคตหากเขาจะต้องการ วางแผนการมีบุตรแนะนำการปรึกษาแพทย์ก่อนการมีบุตรนะคะแต่สำหรับคนไข้ที่เป็นโรคถ้าเกิดคนไข้ที่มีอาการรุนแรงมากคนไข้มักจะได้รับการเติมเลือดตั้งแต่ยังเด็กนะคะเติมเลือดเป็นประจำโดยทั้งนี้ทั้งนั้นในคนไข้กลุ่มนี้แนะนำให้ตรวจพบแพทย์เป็นประจำกับอันที่2แนะนำให้กินยาบำรุงเลือดในกลุ่มโฟลิกร่วมกับในคนไข้ที่มีภาวะเหล็กเกินให้คนไข้กินยาขับเหล็กอย่างสม่ำเสมอค่ะ คนไข้สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะแต่คนไข้หลีกเลี่ยงการติดเชื้อนะคะกับอันที่2แนะนำเรื่องการกินอาหารเนี่ยก็ให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงไม่ว่าจะเป็นสัตว์เนื้อแดงเครื่องในเช่นตับหรือเนื้อหมูเนื้อวัวนะคะหรือว่าผักใบเขียวบางชนิดนะคะ สำหรับเรื่องการปลูกถ่ายไขกระดูกในโรคธาลัสซีเมียนะคะก็แนะนำให้รักษาได้ในคนไข้ที่เป็นกลุ่มโรคธาลัสซีเมียตั้งแต่ยังเด็กค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์ค่ะ